สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาพูดในเชิงเทคนิคกันบ้างดีกว่านะ ก็คือเทคนิคการต่อราคากับลูกค้านั่นเองนะครับ จะทำยังไงถึงจะต่อรองได้อย่างเก่ง หรือว่าชาญฉลาด รักษาผลประโยชน์ได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งเป้าหมายสูงสุดของการต่อราคาที่ดีเนี่ย คือไอ้คำว่า win-win เนี่ยแหละนะ อย่างแรกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการต่อรองแบบคุณขายของตลาดนัดก็ตามนะ หรือว่าเป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่เนี่ยหลักการมันคล้ายๆกันนะครับ win-win เนี่ยคล้ายๆกัน อยากให้คุณตั้งข้อสังเกตนะครับ อย่างพวกการต่อรองที่เป็นการซื้อของตามตลาดนัดเนี่ย หลายๆร้านเนี่ยเขาจะมี pattern คล้ายๆกันอยู่แล้ว ก็คือเรื่องของราคาเผื่อต่อนั่นเองนะครับ หลักการของการต่อรองเนี่ยมันก็เริ่มมาจากสิ่งนั้นแหละ คือในเมื่อลูกค้าส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่แล้วกันนะที่เป็นธุรกิจเนี่ย จะมีแค่บางธุรกิจเท่านั้นนะครับที่ต่อรองไม่ได้นะ อย่างเช่นพวกสินค้าแบรนด์เนมอย่างเงี้ย หรือนาฬิกาที่เป็นแบบ luxury มือหนึ่งจากผู้ผลิตอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้ารวมๆเนี่ยนอกนั้นก็ต่อรองได้หมดแหละ ขนาดซื้อรถเบนซ์ยังต่อได้เลยนะ อันนี้ใครซื้อรถยุโรปสมัยก่อนเนี่ยจะรู้ดีนะครับ สินค้าตั้งหลายล้านเนี่ยก็ต่อได้นะ เป็นหมวด luxury ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเรื่อง win-win ก่อน win-win คืออะไร win-win ก็คือเรื่องของผลประโยชน์ แต่ละสองฝ่ายนะครับ หมายความว่าเราเนี่ยก็รับได้ เราโอเคนะครับ เราลดราคาให้ลูกค้าก็จริง แต่เราก็ไม่ได้ว่าแย่นะ หรือว่ารู้สึกว่าเสียเปรียบ ฝั่งลูกค้านะครับ ได้รับผลประโยชน์ ซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่ส่วนลดก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของแถมหรืองานบริการเนี่ยได้อย่างโอเคนะครับ แล้วเขาก็ตัดสินใจซื้อนะ ลูกค้ารู้สึกว่าตัวเองก็ได้ประโยชน์เช่นกันเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราปิดการขายได้ สิ่งนั้นแหละครับที่เขาเรียกว่า win-win นะครับ ทีนี้ยังไงต่อดีครับ เรื่องที่ทำให้ win-win เนี่ยจุดเริ่มต้นจะต้องมาจากการตั้งราคาเผื่อต่อถูกไหม ตั้งราคาเผื่อต่อก็หมายความว่าเราจะเซตราคาเอาไว้นะครับ โดยที่อย่าให้มันสูงโดดราคาตลาดมากเกิน ทุกคนเข้าใจใช่ไหม สูงโดดราคาตลาดก็หมายความว่าคุณตั้งเผื่อต่อจนเวอร์เนี่ยอย่าลืมนะลูกค้ายุคนี้เนี่ยเขาก็มีอินเทอร์เน็ตเขาก็สามารถ search ราคาหรือหาแหล่งของราคาหรือสินค้าที่แม้แต่กระทั่งว่าเหมือนกับเราได้นะครับ การตั้งราคาที่สูงเกินไปเนี่ยจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราเนี่ยเอาเปรียบนั่นเองนะครับ แล้วเขาจะมีแนวโน้มเขี่ยเรานะใช้คำนี้นะเขี่ยเราออกจากการตัดสินใจซื้อไปเลยนะ อันนี้ต้องระวังมากๆนะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขอย่างแรกที่ผมอยากให้ระวังนะ อย่างที่สองครับ คือเราตั้งราคาเผื่อต่อแล้ว เราก็ลองดูเงื่อนไขอย่างอื่นอีกไหมที่เอามาช่วยเหลือได้ในการต่อรองเจรจานะครับ เงื่อนไขที่ว่านั้นก็พวกของแถมอย่างเงี้ย อัปเกรดคุณสมบัติงานบริการงานรับประกันต่างๆนะ พวกนี้จะทำให้การ ต่อรองเจรจาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้แต่ส่วนลดเสมอไปนะครับ นะทีนี้เราประเมินอะไรกันต่อนะครับฝั่งเราเนี่ยโอเคละเราประเมินสิ่งที่เราจะแลกเปลี่ยนกับลูกค้าได้แล้วไม่ว่าจะเป็นส่วนลดหรือว่าพวกของแถมต่างๆนะ เรามาดูอำนาจทางฝั่งลูกค้าบ้างนะครับ ลูกค้าจะมีอำนาจต่อรองสูงหรือต่ำกว่าเราเนี่ยต้องดูอย่างนี้ ถ้าสูงหมายความว่าลูกค้าเนี่ยคือมีราคาคู่แข่งมาเสียบเยอะ คือเขาอะไปหาแหล่งข้อมูลมาได้เยอะ แล้วได้ผลประโยชน์นะครับอันนี้ชัดเจนอย่างธุรกิจพวกขายรถเนี่ย ลูกค้าที่เคี่ยวๆเนี่ยเขาจะเอาราคาหลายๆศูนย์นะครับเขายอมใช้เวลาตรงเนี้ยในการไปหาราคาแล้วก็เอามาบลัฟเรานั่นเองนะครับเขาก็จะ เอาตรงนี้แหละมาสร้างความได้เปรียบในการต่อรองอันนี้คืออย่างแรกคือข้อเสนอของคู่แข่งนั่นเองนะครับมีผลค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ามันหมายถึงว่าไม่เราก็ คู่แข่งเนี่ยที่แบบ ใครจะได้งานไปเนี่ยก็คือไอ้ตรงนี้แหละคือผลประโยชน์ที่ดีที่สุดลูกค้าประเภทนี้ต้องเลือกดีๆนะครับว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้คุณเสียผลประโยชน์มากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับบางทีคู่แข่งจะอะไรไม่รู้แหละแต่เขาทำผลประโยชน์ได้ดีกว่าเราเนี่ยโอกาสที่จะแพ้มีสูงมากนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะในกรณีที่ขายสินค้าที่ความแตกต่างมันหาแทบไม่เจอครับอย่างการขายรถเนี่ยมันต่างกันแค่ศูนย์บริการนะกับตัวเซลล์ซึ่งมันมีผลน้อยมากนะครับถ้าเป็นเรื่องผลประโยชน์นะ ง่ายๆเลยคือเซลล์นิสัยเหี้ยก็จริงเนี่ยแต่ผลประโยชน์มันดูดีอ่ะ ก็ยังขายได้นะอันนี้บอกก่อนก็ปิดการขายได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องแรกนะ สองเนี่ยคืออำนาจต่อรองฝั่งลูกค้าที่มาจากเขาเรียก volume ปริมาณนั่นเองครับอำนาจการซื้อของลูกค้าที่ยิ่งเยอะหรือแม้กระทั่งคุณไปดีลกับบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ย เขาสามารถซื้อเราได้เยอะใช่ไหมหรือว่าชื่อเสียงของเขาหรือว่าอำนาจทางการเงินหรือเราอยากได้ผลงานนั่นเองนะอันนี้เขาจะเรียกว่าโปรเจกต์แบบทำเอาโล่ ทำเอาโล่ก็หมายความว่าคุณเนี่ย ยอมที่จะ ได้งานชิ้นใหญ่นะครับแต่ก็ยอมที่จะเสียผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะเพื่อให้ เราประสบความสำเร็จในงานนั้นให้ได้นะครับจะได้แบบต่อยอดกับลูกค้าในถิ่นนั้นน่ะเยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นฝั่งลูกค้านะที่จะทำให้อำนาจการต่อรองเราอะน้อยลงนะ โอเคนะครับทีนี้ยังไงต่อครับตอนที่เราจะ ทำการต่อรองเจรจาแล้วอันเนี้ย มั่นใจได้ก่อนเลยว่าลูกค้ามีแนวโน้มจะเลือกเราเยอะมากนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาไม่มาเสียเวลาต่อรองกับเราหรอกถูกไหม แล้วยังไงต่อครับ เวลาจะต่อรองเข้าสู่เงื่อนไขเนี่ยเราเตรียมข้อมูลอะไรไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมเราเตรียมแล้วว่าเราจะ รักษากำไรที่เท่าไหร่แรกเลยนะครับคือราคาเผื่อต่อเนี่ยมันจะมีกำไรอยู่ในมือเนี่ยประมาณนึงอยู่แล้ว อย่าง case study เช่นโครงการนี้เรามีกำไรอยู่ประมาณ 30% สมมุติเราขายโครงการล้านหนึ่งแสดงว่าต้นทุนเรา 700,000 ใช่ไหมกำไรเรา 300,000 อย่างแรกเนี่ยเราต้องรักษาจุดยืนไว้ว่าเช่นเราตั้งใจอย่างแน่วแน่แล้วว่าโครงการเนี้ย ถ้าทำส่วนลดให้ลูกค้าเนี่ยจะ ไม่ยอมให้มันต่ำกว่า 20% หมายความว่าเราจะลดให้100,000นั่นแหละเราจำไว้นะเราถือตัวเลขไว้100,000ถูกไหม ทีนี้เข้าสู่กระบวนการต่อรองนะครับเทคนิคนะอันนี้เทคนิคที่ผมใช้พร้อมกับ สถานการณ์จริงไปด้วยนะครับ เขาเรียกว่าลดทีละน้อย นะหมายความว่าไง เช่นเราอ่ะจะลดให้ 10% ก็ได้ อย่าให้แบบทีเดียวไปเลยตั้งแต่ครั้งแรกจำไว้นะทุกคน เช่นแบบลูกค้างั้นผมลดให้เลย 10% แล้วผมไม่ลดอีกแล้ว ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องแบบ ไป ลดหัวภาพอย่างนั้นแต่แรก เพราะว่าบอกเลยลด 10% ก็จริงอ่ะลูกค้าส่วนใหญ่อ่ะจะขอต่อเพิ่มอยู่แล้ว ประเด็นก็คือถ้าคุณยังจะยันอยู่อ่ะมันเหมือนเป็นการไปปิดโอกาสไม่ให้ลูกค้าต่อรองเพิ่มอีกคือคนเราอ่ะเวลาจะต่ออะไรอ่ะ มักจะโอเคฟังข้อเสนอจากกับการต่อครั้งแรกก่อน พอได้แล้วเนี่ยมักจะไม่ยอมอ่ะใช่ไหมเหมือนเราแบบต่อราคาเนี่ยเฮ้ยมึงลดได้นี่หว่าเฮ้ยกูขออีกนิดนึงมันจะอะไรอารมณ์แบบนี้นี่คือธรรมชาติของคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย 10% เมื่อกี้คุณอาจจะเริ่มต้นที่ 5% ก่อนก็ได้ใช่ไหม ลดไปก่อน 50,000 ดูท่าทีเรารู้อยู่แล้วว่าลูกค้าแบบยังไม่สนใจยังไม่ยอมรับอ่ะ เนี่ยแหละค่อยให้ไม้2นะครับเนี่ยลดทีละน้อยเช่นเมื่อกี้ให้ไป 5% ครั้งที่3อาจจะให้อีก 3% นะ 30,000 รวมเป็น 80,000 แล้วนะ 8% ละ ประเด็นก็คือไอ้ตรงเนี้ยระหว่างที่จะลด 5% เหลือ 3% เนี่ยคุณยังสามารถยื้อเวลาได้นะครับเทคนิคที่ถ้าเราเป็นเซลล์เนี่ยใช้กันบ่อยๆแล้วผมใช้บ่อยมาก ถ้าผมเป็นลูกน้องเนี่ยผมจะทำเป็นท่าทีว่าแบบขอไปปรึกษานายก่อนอันนี้มุกคลาสสิก เดี๋ยวขอเวลาสักวัน2วันครับคุณลูกค้าอย่าเพิ่งรีบคือวิธีแบบนี้มันจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความดิ้นรนนะครับ เขาเรียกว่าสร้าง sense of urgency อันนี้เป็นทางเทคนิคคือเขาเรียกสร้างความรีบเร่งอ่ะคือลูกค้าเขาก็อยากได้งานได้ของใช่ไหมคุณก็ประเมินก่อนนะอย่าเพิ่งแบบถ้าจะเล่นเกมเนี้ยอย่าง ขอจะขอเวลาได้ไหมถ้าเขาบอกไม่ได้ จะเอาวันนี้อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันก็บอกงั้นเดี๋ยวผมขอปรึกษานายแป๊บนึงครับ 10-20 นาทีแต่ถ้าลูกค้าเขาแบบให้เวลาเราอ่ะวัน2วันโอเคเราก็แวบไปก่อนนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกแบบมีความต้องการเพิ่มขึ้นอันนี้เรื่องจริง นะทีนี้เนี่ยมาพร้อมกับคำตอบใช่ไหมอ่ะเหลือ 3% แล้วลูกค้ายังไม่ยอมอีก คุณจะลดเท่าไหร่ เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะลดเต็มที่100,000ใช่ป่ะ เห็นไหมคุณยังเหลืออีก 2% ครับเป็นก๊อกสุดท้ายจำไว้ก๊อกสุดท้าย ก็งั้นผม final แล้วกันครับคุณลูกค้าลดอีก 20,000 บาท เห็นไหมลูกค้าจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ากูต่อกับมึงอีกเนี่ยเต็มที่ก็อาจจะลดอีกสัก10,000เดียวหรือลด 5,000 ถูกไหม มันก็แทบจะไม่มีประโยชน์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสร้างสถานการณ์ต่อรองเจรจาโดยเฉพาะราคานะ หรือเอาจะเป็นของแถมส่วนลดอะไรก็ได้เนี่ยอย่าเพิ่งรีบให้นั่นเองนะครับแล้วพยายามเนี่ยให้มันได้ทีละน้อยลงน้อยลงแบบเมื่อกี้สรุปก็คือน่าจะปิดได้แล้วจบก็คือลดไป100,000นะครับแล้วก็คุณยังรักษากำไรตามจุดยืนไว้ที่ 20% ถูกไหมจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องราคาก็ได้นะครับอย่างที่ผมบอกอาจจะเป็นเรื่องของ งานบริการ service อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะง่ายกว่า มันก็จะรู้สึกว่าโอเคกว่า แล้วก็ทำให้เราเนี่ยคือไม่ได้ใช้แต่เรื่องส่วนลดมากไปนะครับ แล้วเกมเนี้ยเราจะมั่นใจเลยว่า control ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ทีนี้ถ้ายังไงก็โดนบี้โดนทุบจนทะลุจุดยืนนะ วิธีคือถ้าเกิดคุณเป็นลูกน้องเนี่ยปรึกษานายนะครับ ให้นายอนุมัติเนี่ย อันนี้ก็จะสบายๆ ให้นายเขาตัดสินใจเองนะ ไม่ได้งานก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเจ้านายนะครับ ที่จะดูให้หรือไปปรึกษาเจ้าของบริษัทเนี้ย แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของเอง คุณก็ลองถามตัวเองนะครับ ว่าถ้าปล่อยราคานี้ไปเนี่ย ถ้ายอมอ่ะ ยอมเนี่ย ยอมเสียจุดยืนเนี่ย มันมีผลเสียค่อนข้างเยอะนะ แต่ไม่ผิดนะที่จะยอม เช่นแบบโปรเจกต์นี้แบบเราจะเอาจริงๆอ่ะ ก็ยอมได้ แต่ถ้าเกิดว่า ปล่อยไปแล้วแล้วมันผลเสียมันจะเป็นเรื่องแบบนี้ เช่น คุณอาจจะมีแนวโน้มว่าราคาพวกนี้มันหลุดไปหาไอ้เจ้าก่อนหน้านี้ที่คุณไม่ได้ลดเยอะนึกภาพไหม มันก็ไม่ดีใช่ป่ะ มันก็ทำให้แบบ ภาพลักษณ์หรือความคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างแย่ลงถูกไหมครับ หรือคุณจะบอกว่าโอเค คุณก็ ยอมให้ก็ตามเนี่ย มันก็มีแนวโน้มว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะซื้อครั้งหน้าเนี่ย แล้วก็ซื้อที่ราคาแบบ ราคาแพงราคาที่ต้องทุบเราไปตลอดกดราคาเราต่ำๆอย่างเงี้ย มันก็ไม่ work เท่าไหร่นึกภาพไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเสียอำนาจต่อรองในระยะยาวนะจำไว้นะครับ ทางที่ดีเนี่ยผมให้ใช้เขาเรียก abundant mindset หมายความว่า ถ้าคุณมีทางเลือกอยู่อ่ะผมแนะนำให้คุณไปขายลูกค้าเจ้าอื่นได้นะ อันนี้คือเซลล์ที่เก่ง ก็คือลูกค้าที่เขาไม่ได้เรื่องมากอ่ะนะมันมีอยู่แล้วนะครับ อย่างเซลล์ผมเป็นที่ปรึกษาเซลล์รถเบนซ์อย่างเงี้ย คือถ้าลูกค้าแบบเสียบเสียบเสียบผลประโยชน์จริงๆอ่ะเซลล์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆอ่ะเขาต้องยอมปล่อยอยู่แล้วครับ เพราะว่าเขามั่นใจว่าเดี๋ยวมีลูกค้ามาซื้อรุ่นนี้อยู่ดีถูกไหม มันก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบขายลูกค้าคนที่มาเอาผลประโยชน์เอาเปรียบอะใช้คำนี้เราไม่ win อ่ะจำไว้นะ พอเราไม่ win เนี่ยมีแต่เสียกับเสียถูกไหมครับ เซลล์ที่ยอดเยี่ยมเนี่ยหาคนใหม่ดีกว่าไปขายคนใหม่ที่ อันนี้ดีกว่าเว้นแต่สถานการณ์มันบังคับจริง ๆนะครับนะก็ฝากไว้อันนี้แหละเป็นเทคนิคการต่อรอง แบบลดทีละน้อยนะครับ แล้วก็สามารถทำให้คุณรักษาผลประโยชน์ได้ดีนะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยเป็นนักต่อรองเจรจาเนี่ยต่อให้คุณประสบการณ์ไม่มากเนี่ย คุณก็เป็นนักต่อรองเจรจาที่ดีได้นะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ครับวันที่ 27 กรกฎานี้นะ อีก 3 อาทิตย์เนี่ยเป็นคอร์ส Persuasion and Negotiation นะครับ ก็จะเจาะลึกเรื่องนี้เลยนะทำให้คุณเข้าใจในเรื่องการต่อรองเจรจานะครับ เปิดแล้วนะครับ สนใจก็ทักกันมาได้นะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ เดี๋ยวดูคลิปใหม่นะครับวันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ